อากาศยามเช้าดูสิคะน้ำค้าง น้ำค้างหรือว่าฝนดีๆนี่เองค่ะเฉอะแฉะมาก รถเมล์วิ่งผ่านเป็นคันที่สิบแล้วค่ะ เช้านี้นะคะ ความสดใสของเช้านี้ค่ะ เล็กๆ บ้านรกๆ วันนี้หนูเตรียมตัวไปโรงเรียน อ้าว ยังไม่กรอกน้ำลืม
What? It's ready.
You sure มันจะ บอ
I've done it before.
เอา why you bring this นะคะนี่เกาะเกาะบนหน้าต่าง เกาะบนหน้าต่างเลย อ่าพ่อใหญ่แกระเบียบมากนะคะ อ่าโรงรถนี่แกไม่เคยเปิดไว้นะคะ ถ้าเราจะใช้หรือว่าเราจะไปหา นี่นะคะ มุมบ้านเล็กๆนะคะ มุมเล็กๆ บ้านรกๆ วันนี้หนูเตรียมตัวไปโรงเรียน อ้าว ยังไม่กรอกน้ำลืม
What? It's ready.
อู้ทำไมแสงแดดย้อนเข้ามา แสงแดดย้อนเข้ามาอ่ะรีบกรอกน้ำเพราะว่าหนูจะรีบไปโรงเรียนแล้วทำไมหนูไม่กรอกน้ำเห็นไหมคะ
I got now uh, every day. See?
หนูกรอกน้ำทุกวันค่ะหนูต้องพูดว่าทุกวันค่ะ
หนูกดน้ำทุกวันค่ะ ทุกวันวันวันค่ะ
ทุกวันเลยค่ะ
ทุกวันเลยค่ะ
โอเค จะรีบไปโรงเรียนนะคะ หนูต้องเตรียมตัวนะคะ วันนี้ก็วันนี้ไม่ได้ใส่ชุดอ่านักเรียนใช่ไหมคะวัน
P E
Darling
To touch the ground.
พ่อใหญ่ลูกจะสายแล้วลืมปิดโรงรถนะคะ แม่สมศรีมองไปเห็นโรงรถพอดีก็เลยบอกว่าให้แกรีบไปปิดโรงรถเพื่อนๆหนาวแล้วนะคะ เพื่อนๆดูสิคะน้ำหมอกน้ำค้างนะคะ นี่เกาะเกาะบนหน้าต่าง เกาะบนหน้าต่างเลยอ่าพ่อใหญ่แกระเบียบมากนะคะอ่าโรงรถนี่แกไม่เคยเปิดไว้นะคะ ถ้าเราจะใช้หรือว่าเราจะไปหาของแกก็จะไปเปิดค่ะ และแกจะปิดทุกครั้งนะคะ แต่ว่าครั้งนี้แกรีบค่ะ แกก็เลยลืมปิดนะคะ ก็เลยบอกให้แกไปปิดก่อนที่แกจะไปส่งลูกสาวค่ะ สีปเกะลืมเห็นไหมลืม เร็วๆค่ะ ลูกจะสายไปโรงเรียนไปใส่รองเท้าค่ะ ต้องให้บอกให้อย่างเล็กพะไยข่อยก็ได้มันจะรีบไปโรงเรียนค่ะ เดี๋ยวจะสาย เพราะว่าอ่าต้องเดินไปส่งลูก ต้องเดินไปส่งน้องซาร่านี่ก็สายแล้ว
Come on, move off that step.
ทำทาไปบอกลูกว่า อุ้ยให้ move move หันจะนั่งใส่รองเท้าพ่อใหญ่ข่อย
Get your shoes on, come on.
ไปใส่รองเท้าออกไปใส่รองเท้า
Slow Joe.
นี่ค่ะ ชีวิตช่วงเช้าเราก็จะแบบวิ่งสู้ฟัดวุ่นวายกันแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะอ่าเราไม่ได้มาสร้างภาพหรืออะไรนะคะ เราก็แม่สมศรีก็ถ่ายให้เพื่อนๆเห็นกันแบบนี้เลยอ่าพี่ชายนางออกไปโรงเรียนแล้ว เหลือแต่แม่สมศรีกับสาวน้อยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ลูกก็จะอ่ะใส่กระเป๋า สวัสดีค่ะ อยู่กับส้มสมศรีสะใภ้ UK ค่ะเพื่อนๆค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เช้านี้แม่สมศรีก็วุ่นเหมือนเดิมนี่ เตรียม ตัวอ่ะ
I put it in my bag.
โอเค มันจะบ่เฮียมันบ่
No.
โอ้ย You sure มันจะ บ่
I've done it before.
เอา why you bring this?
Because it, I have to. Yeah, I, I always bring it.
Why? จะเอา เสื่อ
I don't know. I don't know.
เป็นเตรียมตัวเอาเสื่อเอากระเป๋า อ่า อยู่ในกระเป๋านี่มีอ่า มีหนังสือนิทาน you ไม่ได้อ่านหนังสือ
Yeah.
you ไม่ได้อ่านนิทานเมื่อเช้า
I did yesterday.
เมื่อคืน You จะไม่ได้วอฟเฟิล you จะไม่ได้คูปองจากโรงเรียนรู้ไหม You ต้องอ่านหนังสือ She not read story the book last night. She will not have the waffle from a teacher. They say on Friday they give out double you know
Yeah.
I know, I know. That's why I wait till Friday.
มาเข้ามาไปค่ะ ไปโรงเรียนนะคะ
Well, you have to
Love you,
put something in a book then.
love you. Yeah นี่ค่ะ ส่งนางทุกเช้าแบบนี้ เนี่ยกุญแจ
I just did it in the
อ
Have you doing something in a book?
ู้ อ่าเช้านี้รถติดมากเลยขนาดเป็นวันศุกร์นะคะ แม่สมศรีก็รีบเข้ามา go.
Right. See you later.
Have a nice day.
Come on.
ไปอ่ะเนี่ย key
Hey.
ไปค่ะ นี่ค่ะ
Love you.
Love you. Bye bye. Have a nice day. ไปไปไปล็อกล็อกล็อกแม่สมศรีก็เหมือนเดิมค่ะ
Ta.
เป็นคนออกจากบ้านแบบนี้ ทุกวันค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมตัว ไปจัดแจงเครื่องดื่ม แล้วก็ผลไม้นิดๆหน่อยๆ ไปค่ะเพื่อนๆ สาย วันนี้สายมากเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ อุ้ยทำไมทำไมแตงกวาแม่สมศรีเป็นแบบนี้อุ้ยแตงกวา เละเละหัวเละเละโอ้ยเนาะพี่น้อง วันศุกร์นะคะ วันศุกร์อ่าทำงานวันสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็จะได้หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะเพื่อนๆค่ะอ่ามีมีพี่น้องอ่า เอฟ ซี ถามกันเข้ามาว่าทำไมไม่ทำงานอ่าเต็มวันนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ทำงานเต็มวันไม่ได้ค่ะ เสียค่า tax เยอะนะคะ ถ้าเราทำงานเต็มได้ค่ะ แต่เราเสียค่า tax เยอะและเราก็จะไม่ได้อ่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะค่าส่วนต่างค่ะ ค่าส่วนต่างก็คือ ตอนนี้แม่สมศรีทำงานแค่พาร์ทไทม์นะคะ แม่สมศรีก็จะได้โอกาสอย่างเช่น รัฐบาลเขาก็เขาก็ช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อย อย่างเช่น ได้ค่าอาหารกลางวันฟรีสำหรับลูกนะคะ แล้วก็เราทำงานแค่พาร์ทไทม์เราไม่ต้องเสีย tax นะคะ เราเคลมได้หลาย ๆ อย่างค่ะ ก็คือแม่สมศรีพูดได้ในส่วนที่แม่สมศรีพูดได้นะคะเพื่อนๆค่ะอ่าทำงานเต็มชั่วโมงก็คืออาทิตย์หนึ่งสี่สิบ ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่านี่แม่สมศรีอาทิตย์หนึ่งทำแค่ สิบหก หรือถึง สิบเจ็ด ชั่วโมงนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็คือทำงานพาร์ทไทม์ค่ะ มีเวลาอยู่กับครอบครัวนะคะเพื่อนๆค่ะทำมากได้มากก็จริงแต่เราก็ เสีย เสียค่า tax ก็คือเสียค่าภาษีเยอะ เยอะไม่ดียังไง เยอะก็ดีนะคะเพื่อนๆค่ะเราก็จะได้กลับคืนก่อนที่ตอนที่เราเกษียณค่ะเพื่อนๆค่ะแต่เรายังไม่รู้เนาะว่าเราจะเกษียณตอนไหนเนาะเผลอๆบางทีเราอาจ สิ้นลมก่อนเกษียณก่อนที่จะได้ใช้เงินนะคะ นี่ตอนนี้ ถึงเราจะมีรายได้น้อย แต่เราก็มีเวลาอยู่กับครอบครัวเพิ่มขึ้นค่ะเพื่อนๆค่ะก็สู้กันไปค่ะนี่ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ น้ำอ่าเอาไปดื่มที่ทำงานนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อความสดชื่นค่ะ ใส่มิ้นท์ใส่ใบสะระแหน่ลงไปด้วย ใส่แตงกวาใส่มะนาวนะคะ มะนาวสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความสดชื่นให้ร่างกายค่ะ ดีกว่าดื่มน้ำเปล่าๆค่ะ เพราะว่าแตงกวามีประโยชน์นะคะอ่าช่วยในการ ร่างกายเราอมน้ำนะคะ เพราะว่าร่างแตงกวานี่จะช่วยขับขับน้ำออกจากร่างกายนะคะ คือบางคนนะคะ มีอาการอมน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะร่างกายอมน้ำกินแตงกวาเยอะๆหรือว่า ดื่มน้ำที่ใส่แตงกวาลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะที่นำมาฝากกันค่ะ น้ำแข็งค่อย ตัวแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะกระเป๋า <laughs> กระเป๋าเงินล้านของเราดูสิคะขาดหลุดรุ่ยนะคะที่หิ้วไปทำงานด้วยทุกวันนี่ก็ใส่ของกระจุกกระจิกค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆค่ะถึงเวลาแล้ว <laughs> ตะวันขึ้นตะวันขึ้น ต้องรีบลุกนะคะเพื่อนๆค่ะอย่าปล่อยให้ โอกาสวิ่งเข้ามาหาเราแต่เราต้องวิ่งไปหาโอกาสและไขว่คว้าโอกาสนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะ สู้กันไปค่ะตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะคะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ทุกๆท่านค่ะไปทำงานด้วยกันค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะเพื่อนๆค่ะเหมือนเดิมค่ะฝากเป็นกำลังใจให้บ้านน้อยๆหลังนี้ด้วยนะคะกลับไปเยี่ยมเยียนเพื่อนๆพี่ช้าหน่อยแต่ไปชัวร์ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ เป็นโรคขี้ลืมนะคะก่อนออกจากบ้านเราก็ต้องเช็คว่าเราล็อกบ้าน หรือยังบางทีเดินกลับไปถึงรถแล้วก็ต้องกลับมาใหม่นะคะเพราะว่าลืมว่า ล็อกบ้านหรือยัง ไม่รู้ว่าใครเป็นแบบแม่สมศรีบ้างคะเพื่อนๆคะเป็นความจำสั้นค่ะ <laughs> เป็นความจำสั้นนะคะพี่น้องค่ะ ไปค่ะไปทำงานด้วยกันค่ะ อากาศยามเช้าดูสิคะน้ำค้าง น้ำค้างหรือว่าฝนดีๆนี่เองค่ะ เฉอะแฉะมาก รถเมล์วิ่งผ่านเป็นคันที่สิบแล้วค่ะ เช้านี้นะคะ ความสดใสของเช้านี้ค่ะ